ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมไม่ใช่กับมีตั้มครับผม นี่เรามาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม อยู่ทางบ้านพังซ้อนนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ โอ้บอกเลยเพิ่นตกแต่งใน
เอาอะไร
อยู่บ้านเพิ่นนะครับผม
เส้นเล็กเหรอ เส้นเล็กพิเศษไหม
นี่เลยครับผม
ธรรมดา เส้นเล็ก
บรรยากาศบ้านเพิ่นเอ็ดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
ใช่เหรอ ใช่เอาเส้นเส้นเล็กเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในร้านกันเลยครับพี่น้องครับ
มากร้านอร่อยก็จะไม่ได้อยู่ข้างทาง
นี่เลยครับผมร้านอร่อยเพิ่นว่าบ่ได้อยู่ข้างทางพี่น้องอยู่บ้านเพิ่นครับผม
อร่อยครับ ของแท้ ถ้าใคร
เป็นร้านลับๆนะครับผม
กินแล้วจะติดใจด้วยร้านนี้
โอ้บอกเลยผัก
แซ่บ
เข้ามานี่กลิ่นหอมเลยครับ นี่เลย
เอาเส้นเล็กเด้อ เส้นเล็ก
ผัก
ธรรมดาเด้อ
ผักเพิ่นอลังการมากๆเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตไม่ค่าเด้อครับผม
จ้ะ
มาถ่ายคลิปได้ครับ อุ้ย นี่ครับผม
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
อืม อยู่ในซอย
อยู่ในซอยครับพี่น้อง
จ้ะ
เนื้อเพิ่นเน้นๆเลยครับเนื้อหมูครับผม นี่เส้นเล็กครับพี่น้อง
บ้านมากินอยู่นี่แหละบ้าน
อืม
บ้าน ปลอดติดใจได้
ดื้อพริกพี่น้องเบิ่ง ใส่เบิดโหลนี่เองครับผมนี่กินได้บ่นี่
จ้ะ ต้องเฮาต้องซื้อบักพริกแห้งมาตากเฮ็ดเอง
ขัวเองกันบ่ครับนี่
แม่นจ้ะ
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง
อันนั้นธรรมดาของเราธรรมดา
โอ้ยสุดยอดเลยครับสวยบักไง
อลังการงานสร้าง
อันนี้ไง
จ้ะ
บอกเลย
ปรุงเอา อยาก
แซ่บนัวไม่กลัวใคร
จ้ะ
คิดว่าเด้อเก็บเล็กยังไม่ใส่น้ำปลา
ปรุง แซ่บๆนะครับพี่น้อง โอ้ยพริกเพิ่น
เดี๋ยวโอ้ยจะจะใส่เยอะพี่เอ้ย
อย่าเป่าอย่าเป่าใส่ แล้วมักเผ็ดไหม
พริกแดงชานเลยค่ะ
จ้ะ ต้องเฮ็ดเองบ่ซั่นมันก็บ่ บ่หอม
จ้ะ
ตามที่นี่ขวดเทื่อนึง
โอ้ย เนื้อแน่นๆน้ำลายไหลเลยครับพี่น้อง บอกเลย
บ้านไม่กินได้นี่ละบ้าน อร่อยผักเยอะ
อื้อหือสุดยอดแค่นี้พอแล้วครับผม สุดยอดเลยครับ พริกกีครับพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลยนี่
บาทละคำเลยพี่ชาย
จ้วงกะปิ บอกเลยบาทละคำเลยครับผม
มือเอื้อนมือเอื้อนทางสีอันบักพริกไปจะแสบแค่ว่ามันสั่งมาว่าท่านอีกที
ครับ
อันนี้มันหน่วยใหญ่ก่อน มันหน่วยใหญ่เหรอมากิน
อื้อหือ
แต่มันต้องเล็กๆอืมเนี่ยมืออื่น
โอ้
ซุ่มนี่มันแสบ แม่ปรุงร้านก๋วยเตี๋ยวไปเพราะท่านปรุงสวัสดิ์แม่ออกมาแล้วมันก็ออกมานางลงเดี๋ยวนี้แม่ขอไปก่อน จะไปกิน
เกือบมาประทานครับพี่น้องต้นหยิบปิดเหมาก็เตี๋ยวกว้างครับผม
อืม
บอกเลยแซ่บมากเลยครับพี่น้อง